ตัว N เหมือนกัน เอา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 
อันนั้นรอ
เอาเอาอันนี้รอ G นะฮะ รอ G อันนี้รอ N นะฮะ เรามาดูนะฮะ เหลืออีกหนึ่ง
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับรมอีกแล้วนะครับผม วันนี้รมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศบ่อนคาสิโนในอเมริกานะครับผม ตามรมไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในของบ่อนแล้วนะครับผม สีสันก็จะแบบว่าสดใสสวยงามฮารุฮาราประมาณขนาดนี้นะครับผม ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าบ่อนที่อเมริกานี่คือเขาถูกกฎหมายนะครับผม สามารถเข้าไปเล่นได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย แต่อายุต้องมากกว่า 21 ปีขึ้นไปนะครับผม ถึงจะแบบว่าสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผม แล้วบ่อนที่อเมริกาเขาก็คือแบบว่าเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผม ก็จะเห็นผู้คนแบบหลากหลายมากๆนะครับที่เข้าไปเสี่ยงโชคหรือว่าเข้าไปผ่อนคลายเพื่อให้หายเครียดหรือว่าอาจจะเครียดกว่าเดิม อันนี้ลมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะรวยออกมานะครับผม แต่บางคนก็อาจจะหมดตัวได้นะครับผม ถ้าไม่รู้จักเล่นนะครับผม งั้นเดี๋ยวตามรมไปดูเลยนะครับผมว่ารมจะรวยหรือว่าจะเละนะครับผม เดี๋ยวตามรมไปดูบรรยากาศนะฮะว่าเครื่องสล็อตที่ลมเล่นจะสีสันสวยงามขนาดไหนนะครับผม ตามลมไปนะครับ
นี่นะครับ เข้าบ่อนในช่วงโควิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เราได้
ของพี่ขาดตัว N ตัวเดียวได้ 60 บาท
10 ฟรีเกม ไอ้ยะไอ้ยะจัดไปจัดไป เดี๋ยวเรามาลงนะครับ โอ้โหยังไง โอ้โหเยอะมากเลยเหรียญเยอะมากเลย อะไรไม่รู้เยอะมากเลย <laughs> เอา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 
อ้าวพี่ได้แล้ว20 บาท
ไอ้ยะโอเคนะฮะ มีไหม มีอีกแล้ว มีอีก 2-3 ตัว สะกิด สะกิดสะกิดสะกิด
น้องทองตัว
สะกิด <laughs> โอเคนะฮะ อีก 7 เกม ยังไง ยังไง นิ่ง ไม่มีเลยอ้าว ไม่มีเลยภาษาอังกฤษ
พี่มีพี่ได้ตัว R ถ้าได้แกนได้พี่ได้8,000 อ่ะ
โอ้โห ขอให้ได้ ขอให้ได้ ลมไม่มีเลย ลมได้ 20 เหมือนกัน เฮ้ย ปุ๋ยได้ตัวเอ็นตอนนั้นน่ะ ได้ 60
ใช่ได้ตัวเองมาได้ มาแล้ว60
อ๋อ มีตู้ข้างๆนะโอ้โห สุดยอดตามไปตามไปโหแล้วไม่ตามไปอีกไกลมากเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้าตัวอา
โอ้แกรนเดี๋ยวถ้าได้แกรนก็ได้
เฮ้ยยะยังไงตัวไอ โอ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะฮะสรุปเราได้ นิดหน่อยนะฮะแต่ของพี่เขายังได้ลุ้นต่อเหลืออีก2 free game ยังไง เฮ้ยตัว R
อุ้ย
มีลุ้นถ้าได้ตัว J กับตัว
ขาด J กับ
M
M
โอ
หมดแล้
เกือบ
้ว
โอเคอยู่
98 บาท
98นี่ อันนี้ได้43โอเค ไป ไม่รู้จะเอาตู้ไหน <laughs> อะไร80เหรอ ไอ้ยะ พี่ปุ๋ยไม่รู้จะเอาตู้ไม่รู้จะเอาตู้ไหนใช่ไหม <laughs> เอาได้อีกแล้วเอา
พอแล้ว
เข้าไปเอาเข้าไปอันนี้ก็จะได้แล้วนี่พี่ปุ๋ย
เหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอากดเข้าไปเอากดเข้าไป <laughs>
งั้นให้มันทำงาน
ให้เงินทำงาน เรามาดูว่าอีก7 free spin เราจะได้อะไรนะฮะ7 free spin เราจะได้อะไร ยังไม่จบยังไม่จบ เอาได้อีก5 free spin เอา อีก5เอา เราจะได้อันนี้ไหมนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับขาดอีก3ตัวนะฮะ เอาได้อีกแล้ว
ไหน
เอานู่นได้อีกแล้ว โอเคคนนี้ขึ้นอีกนู่นขึ้นโอ้โหดูดิ
อันนี้เหรอ
อันนี้คนนี้แบบไม่รู้จะเอาตู้ไหนเลย อันนี้ก็ free spin อันนู้นก็ free spin เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยตีได้อยู่นี่หว่า
ร้อยที่2
เอาร้อยที่สองอ่ะ
มาจากนี้ เดี๋ยวดูว่าตอนจบจะเป็นยังไงเหลืออีก4 free spin
พี่เฝ้าไว้หน่อยค่ะ
อันนี้ ไม่รู้จะเอาไหนนะอันนี้ก็ฟรี10อันนู้นก็โอ้ยนั่นอีก10โอ้โหสบายเลย
แทนอ่ะ
ยังไงเอ้ยยังไงยังไง
ตัวสอนอ่ะ
เอา ยังไง ตัวจีตัวจีตัวเดียว
My goodness
เหลืออีก5อีกวะเหลืออีก5เหลือ4 5อุ้ย5นู่น
อ้าว8,000แตกแล้ว
เรามาดูตู้นี้ตู้ไหนจะแตกกันเอาตู้ไหนจะแตกกัน ตัวเอ็นเหมือนกันเอา อันนี้รอจีนะฮะ รอจีอันนี้รอเอ็นนะฮะเรามาดูนะฮะ เหลืออีก1 free spin ของลมอ่ะอันนี้เหลือ2ยังไงลุ้นกันแบบเยี่ยวเหนียวเลยฮะ เฮ้ยโอ้โห เหลืออุ้ยเหลือ7 free spin คนนั้นน่ะ อันนั้นเหลือ7เหลือ7 spin เหลือ6 spin อันนี้เหลืออีก6 spin โอ้โหลุ้นแบบเยอะมากนะนี่ ตู้นี้ก็ลุ้นตู้นี้ก็ลุ้นตู้นี้ก็ลุ้น ยังไงยังไง
โอ้ยค่ะรอตั้งนานไม่ได้เลย
กดดัน <laughs> หมดยังเนี่ย
เหลืออีกเท่าไหร่นะ
เหลืออีกหนึ่ง
ตาสุดท้าย
โอ้ยเอาเอ็นหรือตัวไหนก็ได้
N N N N
เพียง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 
<laughs>
เพียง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 
เฮ้ยโอ้ย โอ้ เอ้ยขาดอีกอย่างตัว <laughs> เอ้เซ็งเลย หมดแล้ว ได้190กว่าเหรียญนะฮะนี่เราขาดไปแค่ตัว N ตัวเดียวนะฮะ
เงิน8,000
<laughs> นี่ลุ้นยาวๆนะฮะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมันให้มันหมดอันนี้ก่อนไงเดี๋ยวมันก็ได้2อันนั้นเพิ่มอีก
จริงเหรอ
เราจะมาลุ้นกันนะว่าตู้นี้จะแจ็คพอตแตกไหมนะครับ นี่ ราคา 8,000 เราจะได้ 8,000 ไหม แต่ตอนนี้มองตู้ข้างอยู่นะฮะ <laughs>
ป้านะถ้าจะโมโห
ยังไงยังไงนะครับเรา
อ่ะแล้วสีแดงนี่หมายถึงอะไรไม่เห็นมันขึ้นเลยอ่ะ
มันพี่ปุ้ยได้โบนัสแล้วตอนนั้นน่ะรอ
มันเต็มแล้วไง มันเต็มแล้วไง
เออ
ไม่ได้เว้ยเขาไม่ได้800เว้ย
ได้เท่าไหร่
เรานี่แหละจะได้
เขาได้เท่าไหร่ เสียใจด้วยนะป้า
ไม่รู้ โอ้โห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 ยังไงนะฮะเดี๋ยวเรารอลุ้นตัวนี้นะครับผม ว่ามันจะแตกนี่ไหม
ลุ้นหลายรอบเหมือนกันหมดแล้วเก้า
ลุ้นแบบ 3ต่อยัง
มันได้มาอีกอันไม่ใช่เหรอ
อีก 10 นี่ไง
อ๋อ ได้อะไรอ่ะมันได้อะไรอ่ะ
นี่เป็นไง
ได้ของอันนู้นต่อ
อ๋อ
ได้อันนี้แล้วก็ได้อันนู้นอีก ได้หลายต่อเหลือเกินนะฮะ ยังไงไอ ปึ๊บปั๊บโอโอปึ๊บปั๊บยังไงยังไง
ทำไมไม่ไปติดอันใหญ่เลยวะ
เดี๋ยวเรายังมีหวังเรายังมีหวังนะฮะ เรารอลุ้นรอลุ้น นิ่งนิ่งยังไม่มายังไม่มายังไงยังไง ไปไหนหมด เหลืออีก 7 อีก7ครั้งอีก7ครั้ง
ว่าทำไมไม่เข้าวะเนาะ น่าจะเข้าเหรียญเต็มหน้าเลยเนาะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มีแต่หมีตอนนี้หมีเต็มไปหมดเลย
โอ้ป้าได้อีกแล้ว
เอาแล้วเว้ยแตกแล้วเว้ย
เอ้าทำไมช้า
เดี๋ยวมันก็มา
วัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะนี่มาแล้วมาแล้วยังไง2ตัว3ตัว
ไอ
I ปึ๊บปั๊บ M G เอาไปแล้วนะ
อ๋อเอาตอนนี้จีมาก่อนเพื่อนเลย
ตะกี้รอตี
โอ้ยอีก4ตัว R ยังไงโอ้โห A O
โอ้ยเหลืออีกเอ็นก็ดีพี่ปุ้ยพยายามกดที่มัน
เฮ้ยโอ้โห M M
เหรียญมันวิ่งมาแล้วกดเลย
ตอนนี้นะฮะกำลังใช้วิทยายุทธนะฮะ กำลังใช้วิทยายุทธนะครับผม ยังไงโอ้โหเพียบ เพียบอือหือเพียบโอ้โห188เว้ย188นะงวดนี้แน่นอนฮะ ยังไง ยังไงมาไหมเฮ้ย N N N
เฮ้ย เหลือตัวดีเว้ย
รอตัวดีตัวเดียวนะฮะนี่
หมดเกมพอดีเลย
ยัง ได้ โอ
โอ้้ยได้ 60 บาท
เฮ้ยยังได้ 60นะฮะ โอ
อ๋อขาตัวเอ็นตัวเดียว
้ <laughs>
อุ้ยน่าเสียดายเนาะ
โอ้ลุ้นนะฮะลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะฮะ นี่ครับผม ก็ระหว่างทางก็ได้เบ็ดเสร็จ80กว่าเหรียญนะฮะ
แล้วอีตัวนั้นมันไปยังวะไม่ได้หมดแล้วเหรอ
ยังเหลือเหมือนเหลืออีกปะไม่เหลือแล้วเหรอ
หมดแล้วอะ
อ้าวได้หมดแล้วเหรอ
เออ หมดแล้ว รอบนะนี่อีกรอบหนึ่งนะฮะยังไงสรุปว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะฮะ อ้าว เราจะเอาแกลนให้ได้นะฮะ ยังไม่มี กดบวกตัว R นะฮะ โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
M M D D
แต่ตะกี้ไม่มานะดี
บวกอีกหนึ่งนะฮะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
อุ้ยขาดตัวโอตัวเดียว
ตัว O กับตัว N เอา O G
โนตัวโอตัวนั้นอะ
ได้ตัว N ด้วย ตัว G ตัว R ยังไงอีก2ฟรีเกมเอาให้ได้
อีกสองเองเหรอ ลุ้นมากเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
N มินิละมินิ
เอ็นตัวไหนน่ะ พอได้มินิละ20 บาท
20นะฮะ รอตัว O คราวนี้ ได้800นี่แบบปึ๊บปั๊บเลยนะ
ถ้า800นี่เลิกเลยนะ
ถอยแล้วนะ
เออ
เฮ้ย N
เฮ้ยตัวไหน
โอ้
เอ้ย
โอ้ย
เหลืออีกหนึ่งอุ้ย I O O
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนะฮะ ก็ยังโอเค ได้30
ก็มาสรุปผล ประกอบการนะครับผมก็อย่างที่เห็นครับเวลาเล่นกันก็จะแบบว่าเสียงกรี๊ดกราดเฮฮาสนุกสนานกันมากนะครับผม ปัญหาของคนเล่นคือได้แล้วไม่ยอมเลิกครับเพราะว่าเหมือนแบบเห็นเงินมันอยู่ในตู้อะไรเงี้ยก็อยากจะได้เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มอะไรเงี้ยครับสรุปก็คือกดไปเรื่อยๆครับเราสู้ เครื่องเขาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเครื่องเขาตั้งระบบมาแบบว่า กินเงินเราแน่นอนอะไรเงี้ยครับคือถ้าได้แล้วต้องเลิกแต่ถ้าได้แล้วไม่เลิกยังไงก็หมดตัวแน่นอนครับผมซึ่งเหมือนลมครับ เรียบร้อยครับหมด ก็คลิปนี้นะครับผมไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับผมก็ ลมเล่นเพื่อให้รู้นะครับผมว่าที่อเมริกาเขาเสรีนะครับผมสามารถเข้าไปเล่นได้อะไรเงี้ยครับเข้าไปดูว่า มันเป็นยังไงอะไรมาเงี้ยครับก็เล่นเพื่อให้รู้แล้วก็เจ็บจริงเสียตังค์จริงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวลมขอตัวลาไปเลยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนรวยๆสุขภาพแข็งแรงแล้วลมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของลมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ